ทุกคนคะสวัสดีค่ะ ต้นข้าวสุปรียากระแสมาแรงไม่หวั่นไม่ไหว จนทางล่าสุดเนี่ยค่ะทุกคนคะแอดมินไปดูมาแล้วสำหรับผลการโหวตล่าสุดที่ขึ้นทุกๆวินาที ทุกคนคะตอนนี้นะคะ แตะ 60,000 เป็นที่เรียบร้อยสำหรับผลการโหวตของน้องต้นข้าวสุปรียา ในช่องทางไทยรัฐลูกทุ่งอวอร์ด ลูกทุ่งหมอลำแห่งปี ใครจะเป็นที่สุดแห่งปีของไทยรัฐในปีนี้ ทุกคนคะตอนนี้นะคะ เรียกได้ว่าต้นข้าวสุปรียาเป็นกระแส ทุกคนเพียงแค่พูดคำเดียว จังจากคืนนั้นผ่านมาวันเดียว ยอดการโหวตสนั่นหวั่นไหว ปกติทุกคนคะแอดมินไปดูมาเนาะยอดการโหวตจะประมาณ 5,000 7,000 อย่างเงี้ย ตั้งแต่น้องพูดบนเวทีในวันนั้น ยอดการโหวตขึ้นวันหนึ่งเกือบ 20,000 กว่าการโหวตทุกคนค่ะนี่แหละ ถือว่าต้นข้าวสุปรียาถ้าทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ในทุกๆวัน จนถึงวันที่ 31 ธันวาแอดมินเชื่อว่าต้นข้าวสุปรียามีโอกาสคว้าชัยชนะในครั้งนี้ได้แน่นอน เพราะว่าแฟนคลับนะคะโหวตทั้งเสียตังค์ทั้งฟรีโหวตให้น้อง แม้กระทั่งคนนะคะอยู่ที่ต่างประเทศ ก็โหวตให้น้องเช่นเดียวกันกับต้นข้าวสุปรียา บางคนบอกว่าโหวตวันละเกือบ 2-3 พันก็มี นี่แหละทุกคนค่ะเรียกว่าพลังใจ พลังใจที่จะทำให้เด็กคนนี้ได้รับ ยังไงอะได้รับแบบว่า ตำแหน่งได้รับเรื่องราวได้รับการที่เนี่ยนะต้นข้าวสุปรียาได้รับรางวัลในรายการลูกทุ่งหมอลำแห่งปีของไทยรัฐนะ ประมาณนี้เป็นเด็กที่ แบบใหม่เลยเนาะเป็นเด็กที่เข้ามาในวงการแบบใหม่ๆเลยหลังจากจบจากรายการดวลเพลงชิงทุนเข้ามาคือทั้งกระแสตอบรับทุกๆอย่างคือน้องยังใหม่อยู่ แต่ว่ามากประสบการณ์จริงๆทุกคนขาเนาะยังไม่ถึงปีด้วยซ้ำกับการที่ปรากฏการณ์ต้นข้าวสุปรียาประมาณนี้เหมือนกับว่าทุกอย่างลิขิตมาไว้แล้ว นั่นเองค่ะทุกคนเนาะก็อย่าลืมไปโหวตกันสำหรับต้นข้าวสุปรียาเพราะว่าแอดมินก็โหวตทุกวันเหมือนกันค่ะให้กับน้องนะคะทุกคนค่ะไม่ว่าจะฟรีไม่ว่าจะพรีเมียมเลยนะคะ ก็เรียกได้ว่าเด็กคนนี้เนาะไปไหนมาไหนแฟนคลับให้การตอบรับให้การชื่นชอบชื่นชมอยู่เสมอนั่นเองค่ะ ก็วันนี้เห็นว่ามีทั้ง2งานเลยนะคะ งานช่วงเที่ยงก็อยู่ที่กรุงเทพช่วง สองทุ่มสี่สิบห้า ก็อยู่ที่ชลบุรีก็เรียกได้ว่าเดินทางไม่ไกลกันมากเท่าไหร่กับเรื่องราวที่ได้ไป เห็นมาว่าตอนไปทำการแสดงทำการร้องเพลงนะคะที่กรุงเทพได้รับรางวัลได้รับเงินทุน 150,000 จากโตโยต้าบัส เนี่ยทุกคน แบบทุกอย่างมันฟองทุกอย่างมันประจักษ์ว่าเด็กคนนี้ทำถึงนะทำอะไรนะ เพราะว่าแฟนคลับตอนนี้ก็ให้การสนใจเด็กคนนี้เป็นพิเศษนะคะทุกคนค่ะบางคนไม่เคยเห็นก็ได้เห็น บางคนอยากเห็นมากก็ไป จนล่าสุดนะคะไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางเพจนะคะ คมชัดลึกอวอร์ดหรือว่าไทยรัฐออนไลน์ไทยรัฐบันเทิงอย่างเงี้ยก็พากันที่จะนำข่าวเรื่องราวของน้องต้นข้าวสุปรียานะคะมาแบบว่ามานำเสนอ มานำเสนอมา ประมาณว่า present ให้ทุกคนได้รู้กันว่านี่นะคือต้นข้าวสุปรียานี่นะกว่าจะเป็นต้นข้าวสุปรียามันไม่ใช่เรื่องง่ายประมาณนี้ แล้วก็มี FC บางคนนะคะที่ไม่เคยติดตาม ไม่เคยฟังเสียงน้อง ได้มาฟังเสียงน้องได้มาติดตาม เพราะช่องทางจากไทยรัฐจากคมชัดลึกก็มีเยอะเหมือนกัน นั่นเองนะทุกคนคะไม่ว่าจะเป็นการคอมเมนต์ใต้โพสต์ของน้องต้นข้าวสุปรียาแฟนคลับบอกว่าโอ้โห ตาอายุ 73 ปีได้เห็นได้รับชมต้นข้าวตารู้สึกมีความสุขมาก รู้สึกแบบกระปี้กระเป๋ารู้สึกมีกำลังเรียกได้ว่าเด็กคนนี้ก็ถือว่าเป็นคลินิกหนึ่งเพราะว่าแฟนคลับหลายคนบอกว่าต้นข้าวสุปรียาเนี่ยเป็นคลินิกหนึ่งเลยที่ใครเข้าไปก็รักษาหาย ทุกคนเชื่อกันไหมอันนี้คือแอดมิน เชื่อ 100% เพราะว่า จะได้เห็นหลายโพสต์เหมือนกันนะคะที่บอกว่าต้นข้าวสุปรียาเป็นคุณหมอ ต้นข้าวสุปรียาเป็นคลินิกรักษาอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าทุกคนจะรู้กันว่าหนึ่งเลยหลักๆนะคะในการที่รักษาน้องนะคะก็คือ1บำบัดด้วยเสียงดนตรีเพราะว่า FC บางคนนะคะเป็น โรคซึมเศร้า เป็นโรคซึมเศร้า รู้สึกว่าร่างกายเครียดหรือว่ามีความเครียดมาแล้วนะคะอันนี้คือเป็นโรคหลักๆเลยที่ต้นข้าวสุปรียาสามารถรักษาหายได้เพราะว่าได้ฟังเสียงเพลงนะคะได้ฟังเสียงร้องของน้องได้ฟังเสียงอ้อนได้ฟังทุกๆอย่างทุกคนบอกว่าโอ้โหหายเลย รู้สึกว่าร่างกายสดชื่นนี่แหละที่เขาเรียกว่าดนตรีบำบัด ที่ใช้ได้กับ แบบว่าใช้แล้วเห็นผลจริงประมาณนี้นะคะก็นั่นแหละทุกคนเนาะพูดยังไงก็พูดไม่จบจริงๆสำหรับต้นข้าวสุปรียาแล้วก็แอดมินเชื่อว่านะคะน้องจะได้คว้าชัยแน่นอนเลยสำหรับในไทยรัฐลูกทุ่งหมอลำแห่งปีนะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้ยอดการทั้งการให้การสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นแอปดำแอปแดงแอปฟ้าแล้วตามแต่เนาะพากันแชร์ว่อนเหมือนกันกับผลโหวตเพราะว่าบางคนตกใจไงเพราะว่าเอ้าแต่ก่อนก็อยู่อันดับ2ผลโหวตขึ้นวันละ100วันละพันอย่างเงี้ย แล้วพอเผลอต่อมาอีกวันหนึ่งผลโหวตแบบว่าโอ้โหนำโด่งทะลุแบบแปลกใจมากก็ถือว่าเรื่องนี้ก็เป็นการให้การสนใจ มากทีเดียวกับตัวน้องแล้วก็แฟนคลับทุกๆคน ก็อย่าลืมทุกคนค่ะไปเชียร์กัน เพราะว่าตอนนี้นะคะแอดมินไปส่องมาไปดูมา ในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม FC ต้นข้าวดวลเพลงชิงทุน ในกลุ่มต้นข้าวอย่างเงี้ยค่ะทุกคนคะกลุ่มต้นข้าวเนี่ยแอดมินไปสืบมาไปดูมามีไม่ต่ำกว่า 20 กลุ่ม จริงๆนะคะทุกคนคะเนาะบางคนก็บอกว่าเนี่ยดูจากผู้ติดตามน้องต้นข้าวแล้วแอดมินเชื่อว่านี่แหละคะแนนมีบวกมีเพิ่มขึ้นทุกๆวันประมาณนี้ค่ะ บางคนบอกว่าเนี่ยขนาดยายทำไม่เป็น แต่ยายแต่ตาเนี่ยก็จะพยายามที่จะทำให้น้อง เพราะอยากเห็นต้นข้าวสุปรียาได้รับรางวัลอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อนก็พากันแบบว่าเรียนรู้ ทุกคนค่ะเนาะแต่ว่าถ้าทุกคนจะกดลิงก์อะไรนะคะ ขอให้อ่านให้ดีดูให้ดีนะคะ อย่าไปกดลิงก์มั่วกลัวแบบว่า เป็นเว็บพนอกพนันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนค่ะเป็นห่วงแฟนคลับน้องต้นข้าว เพราะว่าทุกคนจะรู้กันอยู่แล้วว่าก็มีหลากหลายช่วงอายุนะทุกคนเนาะก็ลองดูกันดีๆนะคะ คนนี้บอกว่าโหวตฟรีทุกครั้งวันละครั้งถึงจะไม่ค่อยมีสตังค์แต่ทำด้วยใจ ทุกคนเนาะ เนี่ยใช่ค่ะส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุหมดเลย ผมโหวตให้ทุกเช้าครับ แอดมินเหมือนกันค่ะโหวตให้ทุกวัน เพราะว่าอยากจะเห็นเด็กคนนี้เนาะในการที่แบบ ได้มีแบบว่าเรื่องราว ได้มี story ว่าครั้งครั้งหนึ่ง ต้นข้าวสุปรียาได้รับรางวัลในครั้งครั้งนี้นะ เพราะว่ามันกับว่าเราก็เป็นแฟนคลับเนาะก็อยากเห็นศิลปินที่เรารักได้แบบว่า ความที่แบบภูมิใจในครั้งครั้งนี้ นั่นเองนะทุกคนค่ะก็อย่าลืมไปติดตามกันค่ะสำหรับน้องต้นข้าวสุปรียาตาอุดม พูดยังไงก็พูดไม่หมดสำหรับเด็กคนนี้ก็ขอให้เดินทางนะคะ เดินทางโดยสวัสดิภาพสู้ๆทุกเส้นทาง สู้ๆทุกเวทีเลย เรานะคะ แฟนคลับก็จะคอยกดโหวตให้ทุกวันจนถึงสิ้นปีนี้ แล้วก็คอยเชียร์อยู่แบบนี้เรื่อยๆไปนะคะ ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้ก็มีเรื่องราวเพียงเท่านี้ค่ะ เชื่อว่าคว้าแน่นอนต้นข้าวสุปรียาทุกคนเนาะสำหรับวันนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดตามเพจหรือช่องเลยค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ไปก่อนค่ะ